สวัสดีครับผม Mr.Maxbot ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนาม Infinity BB Gun แถวลาดพร้าว101ปืนที่ผมใช้ในวันนี้คือ M4 Size Gray และ Glock17 ก็ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปในวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
โอ้โหลองงี้เหรอ
เดี๋ยวแผนนี้เข้ามาทีหนึ่งนี่
ต้องได้สักคนนะ
เราจะจัดการตัว50ไว้ก่อน
ต้องได้สักคนนะ
ต้องได้
เดี๋ยวผมเข้านี่ก่อนเข้าฟ้าผมยิงตัดข้างให้ก่อนแล้วผมตามขึ้นไป
เลยอะ
ไป 3M ได้ครับ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น โทษครับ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  หลังสุดหลังสุด โอ้ ดุดันนิ่งเดียวเชียวหลังสุดหลังสุด สายหลังสุด โทษครับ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 พี่ หลังสุดออกแล้วหลังสุดออกแล้ว หลังสุดมีคนหนึ่งครับพี่ โอ้โห เยอะจัด โทษครับโทษครับ หลังพี่หนึ่งมีหลังพี่หนึ่งนั่งอยู่ ดาวนั่งอยู่ดาวนั่งอยู่ โทษครับโทษครับโทษครับ
8 3 8 3เอาเลยเหลือ3 8 1เดียวกันเดียวกันพวกเดียวกันเรียบร้อยครับ
ขวาเคลียร์ขวาหนึ่งขวาหนึ่งขวาสอง หลังสุดเหรอพี่ วู้ไม่ทัน โดนโดนโดน <laughs> ไม่รู้โดนหรือเด้งแต่โดน
เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกทีฮะ เอาไม่โดนนี่หว่า
หมดแล้วหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs> โอ้ลูกซองเลย
ในส่วนของคลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนั้นผมไปสายนะฮะกว่าเล่นเกมแรกก็บ่าย 3:30เลยแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นหลังจากผมเล่นปืนสั้น
4 นาทีสุดท้าย เอาละครับเริ่มมาตัวได้นะครับ เอาละครับจะได้เวลาเอาละครับ
ในตอนนี้แม็กใหม่ที่ผม reload เข้าไปนะครับผมใส่ลูกแน่นเกินไปลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ The fuck โอ้ ปืนเป็นปัญหาตอนนี้ แม็กโฟ
แม็กโฟว่าแล้ว reload ครับสลับฟัง
ผมได้ยินเสียงแม็กโฟของ Mr.Maxbot พวกผมวิ่งเลย
โอ้ โอ้ วิ่งเลยอะ